สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอดีไปชิมอาหารเม็กซิกันกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแนะนำร้านนี้มากเลยนะคะ คืออร่อยสุดยอดนะคะ ตั้งแต่มาอเมริกา 3 ปีนะกินอาหารเม็กซิกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะ ปกติกลัวมากนะคะ มีแต่ร้านนี้ร้านเดียวนะที่ทำให้เราเปลี่ยนความคิดไปเลยนะคะว่าอาหารเม็กซิกันก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ พอเข้ามาเนี่ยบรรยากาศในร้านนะก็จะตามนี้นะคะ
Mm.
อาหารทานเล่นนะคะ กัวคาโมเล่นะคะ อันนี้ก็สั่งกินเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ แต่อันนี้คือเหมือนคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มบ้านเรานะคะ อันนี้เราก็จะชอบไปกินของเขาเล่นๆนะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะมีกินวัฒนธรรมที่ว่ากินไขกระดูกนะคะ โอ้โห อันนี้
Mm.
ก็จะเป็นทาโก้นะคะ
Oh.
ร้านนี้เขาขอด้วยอันเนี้ย
Mm.
เห็นปะ
Oh shit, that's good.
It's good.
That's gonna blow your mind.
เขาจะมี
That is gonna blow your mind.
เนี่ยเปิดมาก็จะเป็นไส้ อีกอันหนึ่งคืออะไรคะ What is the sandwich?
Mm-hmm.
Beef.
Mm-hmm. You want one?
Maybe one bite.
Mm-hmm.
หลังจากที่ลองแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ เนื้อของเขาเนี่ยแบบอร่อยมากนะคะ ต้องลองต้องชิมนะคะ
ของหวานค่ะ ลองชิมดูว่ามันคืออะไร I thought we have this one before หรือเปล่าเหมือนเราเคยกินแล้วอะ Rice pudding นะคะอันนี้ พุดดิ้งข้าวค่ะ
Yeah.
น้ำพริกหนุ่มที่เราว่าเนี่ยก็ตักมาจากตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟรีนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการกินอาหารเม็กซิกันนะคะ โอ้โห ร้านนี้สุดยอดนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ลองอาหารเม็กซิกันที่อร่อยนะคะ ต้องเข้ามาลองร้านนี้นะคะ เห็นเขามีสาขาที่ซีแอตเทิลด้วยนะคะ มีแค่2สาขานะคะ รับรองว่าคุณเปลี่ยนใจชัวร์นะคะ อันนี้เราแบบแนะนำเลยค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ